สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะออกจากตลาดสนามหลวง 2 แล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมบริเวณภายในนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นขาออกแล้วนะครับ เราจะออก หลังจากที่เราเข้ามา เดินซื้อของในสภาพที่แบบว่าร้านรวงปิดหมดนะครับ เหลือแต่ ร้านที่ขาย เกี่ยวกับอุปกรณ์พวกเลี้ยงสัตว์อาหารเลี้ยงสัตว์อย่างนี้นะครับ ยังพอมีขายนะครับ แต่ ร้านทั่วไปก็ปิดนะครับ จุดรับบัตรคืนก็มีมาตรการก็คือไม่มีการรับบัตรแล้วนะครับ ผ่อนปรนนะครับ ผ่อนปรนไม่ต้องจอดรับบัตรแล้วนะครับ ที่สนามหลวง 2นะตอนนี้นะครับ วันที่1ถึง30 เมษายนนะครับ ไม่มีการรับบัตรผ่านเข้าออกแล้วนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้านขวาเนี่ยนะครับ ที่เวลารถเข้ามาจะฉีดพ่นน้ำยาให้บริเวณด้านข้าง ล้อรถตัวรถนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ก่อนที่จะเข้าไปนะครับ ก่อนที่จะเข้าไป ตอนนี้เราออกมาจากสนามหลวง 2 แล้วนะครับ มุ่งหน้าถนนเลียบคลองทวีวัฒนาขาออกนะครับ สำหรับสภาพ การจราจรบนถนนเลียบคลองทวีวัฒนาตอนนี้ก็ถือว่ายังมีการสัญจรไปมาอยู่นะครับ ก็ยังมีการสัญจรไปมาอยู่ บริเวณด้านขวานี่ก็จะเป็นวัดศาลาแดงนะครับ แล้วก็สถานีตำรวจศาลาแดงนะครับ ถนนเลียบคลองทวีวัฒนานะครับ ปกติก็จะมี ผู้คนมา จับจ่ายใช้สอยซื้อข้าวของในตลาดสนามหลวง 2 ตลาดเวอร์ไนท์มาร์เก็ตนะครับ ซึ่งในโซนนี้ในย่านนี้ก็จะมีตลาดอยู่หลาย ๆ ตลาดนะครับ ก็จะมีผู้คนมาใช้ สัญจรผ่าน รวมทั้ง ใช้เส้นนี้ออกไปที่บางแคได้นะครับ เป็นหนองแขมได้นะครับ มันเป็นถนนที่เชื่อมต่อหลาย ๆ เส้นทาง ถ้าใครมาจากทางบางแคหนองแขมก็ใช้เส้นนี้ออกไปทางพุทธมณฑล นครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีได้นะครับ ถ้าใช้เส้นนี้นะครับ ตรงกันข้ามกันถ้าเราจะไปทางด้าน สมุทรสาครก็สามารถใช้ได้นะครับ มันเชื่อม ถนนพุทธมณฑลสาย 4 ถนนพุทธมณฑลสาย 3 นะครับ มันจะเชื่อมกันอยู่ การจราจรรถก็ยังเยอะอยู่นะครับ ในสภาพที่เห็นนะครับรถก็ยังเยอะอยู่ 4 ทุ่มถึงตี 4เคอร์ฟิว ถามว่า มันจะมีผลกระทบกับคนในกลุ่มใดบ้าง กลุ่มที่กระทบ ก็จะมีพวกพ่อค้านะครับ พวกรถขนส่ง หรือผู้ที่ต้องเดินทางระหว่างจังหวัด แต่อย่างเราเนี่ยนะครับพูดถึงว่า เราก็ไม่ออกจากบ้านกันใช่ไหมครับ มันก็เลยไม่ค่อยมีผลกระทบ ด้านขวาของเรานี่ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยธนบุรีนะครับ มหาวิทยาลัยธนบุรีนี่ก็จะมีนักศึกษามาเรียนกันเยอะแยะมากมายหลายสาขาวิชานะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อเข้าไปที่ชุมชนร่วมเกื้อ นี่นะครับภายในซอยก็ยังมีรถวิ่งกันอยู่นะครับ รถตำรวจด้วยครับ <laughs> ก็มันไม่มีเคอร์ฟิวแล้วใช่ไหมครับหลังตี 4ก็คือใช้ชีวิตประจำวันได้การสัญจรไปมาก็ปกติ ใครที่ มีเชื้อก็เดินทางปกติ <laughs> ยกเว้นคนที่ป่วยหนักอยู่บ้านนะครับที่ผมสังเกตเห็นนะครับ ที่ผมสังเกตเห็น เราลองมาคุยกันดูนะครับก็คือ ถามว่า คนที่ป่วยหนักๆที่เป็นคนที่ติดเชื้อโควิดนะครับ ติดเชื้อโควิดเนี่ย เขาอยู่บ้านใช่ไหมครับแล้วเขาไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้อันนั้นหรือไปอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะครับถ้าคนป่วยหนักนะครับโควิดจะมีอยู่2อย่าง อยู่บ้านกับอยู่โรงพยาบาลแต่ไอคนที่ติดเชื้อที่ยังไม่รู้ตัวเนี่ยครับ อย่างที่ว่าตัวคินเองอย่างเงี้ยนะครับ ติดเชื้อคินก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าตัวเองติดเชื้อคินก็ แลดไปแลดมานะครับ โรคนี้นะครับโรคโควิดเนี่ย มันเป็นโรคติดเชื้อระบบทางเดินติดเชื้อนะครับมันจะกินปอด กินคือมันจะเข้ามาที่ลำคอเราก่อนนะครับ ตามที่ได้ศึกษามานะครับเชื้อโควิดเนี่ยจะเข้ามาที่ลำคอ ถ้าเขา หมอหรือคนโบราณเขาจะแนะนำนะครับ ให้ดื่มน้ำอุ่นน้ำขิงน้ำชาน้ำอะไรก็ได้ที่อุ่นๆนะครับ น้ำร้อนก็ได้ถ้าใครเก่งนะครับกิน <laughs> ก็น้ำร้อนน้ำอุ่นนะครับก็คือกินได้คือเรากินเข้าไปเชื้อที่มันเพิ่งเข้ามาเนี่ยครับเชื้อพวกนี้มันจะ อะไรนะครับเขาเรียกมันจะหล่นจะหลุดลงไปที่กระเพาะนะครับมัน จะโดนพวกน้ำอุ่นๆของเราเนี่ยครับ คือมันก็ไม่ได้ไปฆ่าหรอกครับแต่ว่ามันก็สามารถ ชำระล้างเชื้อพวกนี้ ค่อยๆค่อยๆเราจิบบ่อยๆนะครับจิบบ่อยๆ ถ้าใครรู้สึกเจ็บคอนะครับ ถึงจะไม่ใช่โควิดก็จริงนะครับ เราก็จิบน้ำอุ่นนะครับ จะใส่ขิงใส่ชาใส่กาแฟอะไรก็ว่าไปตามที่เราชอบนะครับ ก็จิบไปมันก็จะช่วยล้าง เชื้อโรค ต่างๆเนี่ยครับ ลงไปในกระเพาะแล้วก็ขับออกมาทางอุจจาระทางอะไรอย่างเงี้ยครับของเสียในรูปแบบของเสีย มันก็จะบรรเทาหรืออาจจะ หายจากการเป็นโรคนั้นไปเลยก็ได้นะครับแต่ต้องทำช่วงแรกๆนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าเป็นโควิดหนักๆแล้วค่อยมากินน้ำอุ่นนะครับ ให้ดื่มน้ำอุ่นบ่อยๆนะครับ หากาต้มน้ำร้อนมานะครับ ใครมีกาแฟสดใครมี พวก สมุนไพรนะครับ ก็หามาชงดื่มจิบไปเรื่อยๆนะครับ มันจะช่วยล้างพวกสิ่งสกปรกที่เข้ามาติด โดยเฉพาะเชื้อโควิดเนี่ยมันจะมาโดยการสัมผัสใช่ไหมครับ มันจะมาโดยการสัมผัส ของเราเนี่ยไม่ว่าเป็นมือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราต้องล้างบ่อยๆ เมื่อเราล้างมือบ่อยๆเชื้อโรคมันก็จะตายไปนะครับ แล้วก็เช็ดถูในจุดที่ เรา จับเราสัมผัสมาใครไปรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT อะไรพวกเนี้ย หรือซื้อของ ในระหว่างที่เราซื้อของเราจับแบงค์เราได้รับเงินทอนเราได้รับของก็อย่าเพิ่งกินนะครับ ก็คือให้เราล้างมือก่อนให้ไปถึงออฟฟิศก่อนแล้วค่อยกินนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อปุ๊บกินปั๊บเลยนะ <laughs> ก็คือหลักการก็คือซื้อของแล้วก็เราก็ ถ้าล้างมือได้ ด้วยสบู่หรือ เจลอะไรตามที่เขาแนะนำนะครับก็ล้างมือแล้วค่อยกินนะครับ ถ้าดีก็คือให้ไปถึงบ้านถึงอะไรก่อนแล้วค่อยล้างมือแล้วก็ค่อยกินนะครับ นี่แหละครับคือเราจะปลอดจากการ ติดเชื้อโควิดได้ นะครับ ก็ลองนำไปใช้นะครับสำหรับตอนนี้เราก็ถึงที่หมายแล้ว สำหรับวันหยุดก็ขอให้มีความสุขกันนะครับ พาไปดูสนามหลวง 2 มาแล้ว ใครดูไม่ทันสามารถดูย้อนหลังได้ผ่านอะไรนะครับ YouTube Channel ปลามังกรต้นกระบองเพชรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามกันด้วย เป็นกำลังใจกันนะครับ สวัสดีครับ